สวัสดีครับ จากร้านศรีสงครามโซล่าช็อปนะครับ วันนี้เราพามาดู ชุดนอนนานะครับ จะเป็นชุดอินเวอร์เตอร์ pure sine wave hybrid นะครับ ตัวนี้ ขนาดอยู่ที่ 24 โวลต์ 3,000 วัตต์ครับผม ใช้ร่วมกับแบตนะครับ เป็นแบต ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ จะอยู่ข้างในครับ เป็นกล่อง ตัวนี้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ณ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ ขนาดแบตตอนนี้นะครับ ชาร์จอยู่ที่ 88% นะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับ ก็จะมีที่นี่ก็มีทีวีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ก็มี ตู้เย็นนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ เครื่องเสียงก็เอามาลองแล้วครับ ถือว่าขับได้เลยนะครับ ขนาดเป็นคอลัมน์ 1,200 วัตต์ ขับได้สบายครับ ตู้เย็นนะครับ ช่องฟิตนะครับ แข็งเป๊กนะครับ ขนาด ตู้เย็นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 6.5 คิวนะครับ ก็ ใส่ของได้สบายนะครับ เปิด ตู้เย็นก็ทั้งคืนนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ถ้ามีแสงแดดเนี่ยครับ แบตจะได้ 100% ละนะครับ ได้ 100% ถ้าเวลา มันร้อนนะครับ พัดลมมันก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้มี charger ในตัวครับ ใครสนใจนะครับ เอาไปติดที่สวนที่ไร่นานะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านศรีสงครามโซล่าช็อปนะครับ ยินดีออกแบบแล้วก็ ติดตั้ง นะครับ ให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้ใช้แผง 4 แผงนะครับ แต่จริงๆ 2 แผงก็ใช้ได้ครับ แต่ ทางร้านเราตัวนี้ชุดนี้ติดตั้ง 4 แผงนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ 2 แผงขึ้นไปนะครับ ถึงไม่เกิน 4 แผงนะครับ เพราะว่า 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตแค่ 100 แอมป์นะครับ แต่ว่าอนาคตว่าจะเอา 200 แอมป์มาใส่นะครับ ตัวนี้จะมาเปลี่ยนนะครับ จะได้เพิ่มการใช้งานให้มากขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้างั้น ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ